ครับสวัสดีครับวันนี้พามาศูนย์การเรียนรู้ด้านพืช ของจังหวัดระยองฮะอ่างเก็บน้ำดอกกาย มาดูแนวทาง ตามโครงการพระราชดำริ ฮะสบายๆกับนายต้นทีวีแวะพาเพื่อนๆน้องๆเพื่อนๆพี่ๆมาเที่ยว ฮะแวะชม ศูนย์การเรียนรู้ เดี๋ยวจะพากันไปข้างใน ครับ มีซุ้มประตูยินดีต้อนรับ นะครับ ศูนย์การเรียนรู้เศรษฐกิจ พอเพียง นะ ตาม แนวพระราชดำริ ทฤษฎีใหม่จังหวัดระยอง อันนี้เรามาดู เข้ามาก็จะเห็นทั้งแก้วมังกรนะเนาะ แต่ทางนู้นทางด้านหลังนะลูกดกมากเลย อันนี้ก็จะเป็นมะนาวครับมะนาว จะเห็นนี่มะนาวที่ศูนย์ลูกใหญ่มากนะนี่ มะนาวลูกใหญ่ ใหญ่มากเลย นะครับ มีสระน้ำสองฝั่ง พื้นที่ส่วนหนึ่ง 30% ขุดสระ นะฮะเพื่อกักเก็บน้ำในฤดูฝน ปลูกพืชในฤดูแล้ง ตลอดจนการเลี้ยงสัตว์น้ำและปลูกพืชน้ำนี่ ฮะ แนวทางมีต้นมัมเบอรี่ด้วยนะ โอ้มะนาวลูกใหญ่มากครับมะนาวนี่ลูกใหญ่มากเลย นี่มะนาวลูกใหญ่มากครับ ที่นี่มะนาวใหญ่มากเลย ฮะ มะนาวลูกใหญ่มาก เทคนิคการปลูกมะนาวในบ่อซีเมนต์ฮะอันนี้ นะครับเพื่อน ใครสนใจแวะเยี่ยมชมได้นะเขามีการสอนวิธีการปลูก ในบ่อซีเมนต์แล้วมะนาวเขาพันธุ์ดีลูกใหญ่มากครับ ลูกดก อย่างนี้มีกินตลอดนะฮะ เนาะ มีกินตลอดเลย มะนาวเขาดกมาก ตรงด้านนี้ก็จะเป็น ซุ้มมัมเบอรี่แล้วก็บวบ เดี๋ยวพามาดูเพื่อนๆพามาเอ้ย นี่ไงบวบงูบวบยาวมากเลย เฮ้ยเสาวรส นี่เสาวรส ซุ้มมัมเบอรี่กับเสาวรสแล้วก็มีบวบ
เออทำซุ้มอย่างนี้
นะฮะ
พอได้กิน
อันนี้ก็คือปลูก มัมเบอรี่ไปนะฮะมัมเบอรี่เสร็จก็มีเสาวรส ผสมผสานกันไปฮะมีทั้ง มัมเบอรี่มีเสาวรสที่สุกๆอยู่บนนะฮะแล้วบวบ อยู่ด้วยกัน เป็นแนวทางที่ดีเหมือนกันทางเข้าไร่ นะฮะเพื่อนๆบางคนสนใจที่ทำให้มันเป็นร่มเงาอะเนาะแต่มันเป็นร่มที่มีประโยชน์นะ อย่างนี้ก็มัมเบอรี่ก็ออก นะฮะ มีเสาวรสด้วย มีบวบด้วย นะฮะ เก็บบรรยากาศมาฝากนะครับนี่ตรงนี้มีมะกรูด ข่าผักสวนครัว นะฮะ ขอบสระ มีมะละกอ มีมะละกอ
เนี่ยกินก็ตำมะฮุ่ง
มะกอ โอ้ต้นเล็กๆดกๆฮะ
มุมส้มตำค่ะ
บวบงู อันนี้มุมนี้เป็นมุ
นี่บัวอะไรเนี่ย
มส้มตำฮะ
ทำไมบัวมันใหญ่มากบัวกินเม็ดเหรอ
บัว นี่แหละบัวหลวงละ ฮะมุมส้มตำเขามีมะละกอ มีบวบฮะ
ลงอะไร
<laughs> โอ้ฮอลแลนด์ด้วยนะ ทางด้านนี้ก็มะนาวเยอะมากดกมากครับโดยเฉพาะมะนาวฮะภูมิใจเสนอเลย ลูกใหญ่ใหญ่ มะนาวดกมาก
หน้าบ้านเราเนาะ
ต้องทำเป็นวงบ่อนะฮะอย่างเงี้ยถึงจะนั่นอันนี้มี อัญชันมีดีปีนะฮะ ดีปีดูดีปีโอ้ดีปีครับ ดีปี อัญชัน อันนี้ก็คือปลูกข้าวโพด ลองดู นี่ปลูกข้าวโพดฮะ ทำง่ายๆเป็นแนวเป็นเส้นตรงเลย นี่ปลูกผักหมุนเวียนอย่างเป็นระบบ ทฤษฎีนี้
อันนั้น
ถั่วฝักยาวข้าวโพด มีรูปแบบ
อันนี้เป็น
เพื่อนๆแวะมาเรียนรู้ได้นะครับ เราเก็บภาพมาฝาก
เมลอนครับ
สวัสดีครับ
นี่เขาปลูกเมลอนตอนนี้เขา
อ๋อข้างในนี่เป็นปลูกเมลอนครับเพื่อนๆเขากำลังเริ่ม
ใช่ครับใช่กำลังเริ่ม
ศูนย์การเรียนรู้ที่นี่น่าสนใจฮะ ใครสะดวก แวะเข้ามาเลย
เข้าไปดูได้ครับข้างในก็เข้าไปดูได้ครับ
สบายๆกันนายต้นทีวี พามาดูบรรยากาศก่อนฮะเป็น guideline ฮะนี่เขาปลูกผักแบบ หมุนเวียนตลอดปีเนาะตรงนี้ จะมีทั้งข้าวโพด ตอนนี้เป็นข้าวโพดอยู่เนาะ ปลูกเป็นแนวเลยครับเป็นเส้นตรง <laughs> แล้วก็ใช้วัสดุคลุมดิน วัสดุคลุมดินนี่กันวัชพืชแล้วก็รักษาความ ชุ่มชื้นของดิน แล้วก็มีพวก แตงกวาใช่ไหมอันเนี้ยแตงกวาเนาะ
อันนี้เป็นแค่เชือกอะไรเนาะ
แตงกวา เชือกธรรมดานี่แหละไนล่อนเนาะทั่วไป ถักตอนนี้มีขายมั่ง แตงกวา เนี่ยปลูกได้กินตลอดเลย ถั่วฝักยาวครับ อันนี้มีถั่วฝักยาว เพื่อนๆเนี่ยถั่วฝักยาวครับ มีหลากหลายเลยนะ นี่ ซุ้มอาหาร นู้นมีมะพร้าวด้วยมะพร้าวน้ำหอมฮะเนี่ยเขาปลูกเป็นแนวอยู่ฮะมีมะพร้าวมีเพกานะฮะ อันนี้เรือนเพาะเห็ดฮะเรือนเพาะเห็ด นะตรงนี้จะเป็นพื้นที่การเรียนรู้เกี่ยวกับ มีเตาถ่านด้วยแล้วก็
เมื่อก่อนเป็นคอกหมูนะตรงนี้
เพาะ เห็ดเตาถ่านน้ำส้มความไม้นี่เพาะเห็ดฮะ เพาะเห็ดนี่เขา คุมอุณหภูมิด้วยดูแล้ว คุมอุณหภูมิด้วยฮะ นี่เรามาดู อันนี้เตาเผาถ่านแบบ200 ลิตร เป็นแนวทางเนาะเป็นแนวทาง มีน้ำ ของน้ำ นี่เขาเรียกตะบันน้ำถ้าผมจำไม่ผิดนะ นี่ตะบันน้ำฮะเดี๋ยวเราจะดู นี่ตะบันน้ำ ระบบน้ำหยดนะฮะ อันนี้ก็น่าจะเป็นส้มฮะ ถ้าเป็นส้ม นี่นำเสนอพริกอันนี้เขาเรียกพริกตุ้ม นี่พริกตุ้มสวยงาม พริกตุ้มฮะ พริกตุ้มของเขตภาคตะวันออกฮะ
กินได้ไหมเนี่ย
ใช่กินได้เป็นพริกพื้นบ้านพริกตุ้ม เนี่ยพริกตุ้มฮะเยอะเลยพริกตุ้ม
เผ็ดไหม
เผ็ดมะเผ็ดนะ โอ้ มองหาวมะนาวโหก็เข้าไม่ถึงแล้ว อันนี้ขึ้นเต็ม ก็จะเป็นพวกกระชาย ไป กลับมาลอดอุโมงค์เหมือนเดิม ลอดอุโมงค์ ตอนนี้เขาก็ กำลังปรับปลูกเมลอนเพิ่ม มีลูกสุกอยู่ข้างในด้วยนะโอ้ลูกสุกอยู่ข้างใน ดู อันนี้ก็ลงที่สองครับการปลูกเมลอน กลางมุ้งนะลงที่หนึ่ง อันนี้ลงที่หนึ่งอันนู้นลงที่สอง เป็นการเพิ่มรายได้ นะครับ แล้วก็พาเพื่อนมา เกษตรที่นี่เกษตร ดอกกาย สวพระยอง บรรยากาศ รอบๆ บรรยากาศรอบๆ ไปเดี๋ยวเราเดินเข้าใน ไปดูทางนู้น ทางนู้นเขามีอะไรเหมือนจะเป็นการเลี้ยงปลาหรือเปล่าลองไปดูฮะ โครงการนี้เป็นต้นมัมเมอรี่ฮะ ต้นหม่อนแล้วนี่เองแล้วพอต้นมันเริ่มสูงแล้วเลยแล้วก็เขาจะทำโครงเป็นซุ้มอีกเหมือนเดิมอันนี้ก็คือ น่าจะทำซุ้ม นะฮะ นี่เขาทำอะไรเป็นบ่อซีเมนต์เนี่ย เดี๋ยวก็มาดู มีอะไรให้ดู ปุ๋ยชีวภาพอ๋อ
เขาเรียก
อันนี้เขาเรียกแหน
เขาเรียกหวก
เขากำลังเพาะเลี้ยงแหนฮะเพื่อจะเป็น
หวก เป็นหวก
อาหารสัตว์ ฮะ แหนฮะตอนนี้เขาก็ลงมาแค่นี้เดี๋ยวมันจะเริ่มขยายพันธุ์ไปเรื่อยๆฮะแหน เลี้ยงแหน ครับ แหนแดงนะครับในการเลี้ยงสัตว์ใช้ประโยชน์ได้หลายอย่างฮะ เลี้ยงปลาก็ใช้ได้ เพาะเลี้ยงแหน นี่เลี้ยงแหนเอง เลี้ยงปลาใช้แหนนี่ไง อาหารเสริมปลา หลังเพาะเลี้ยง นี่ครับบ่อเป็นบ่อซีเมนต์ฮะ ทางนู้นมีต้นมะพร้าวนู้นเนาะ บรรยากาศฮะ ทางด้านนี้จะเป็นโรงปุ๋ยชีวภาพ
เนี่ยมันเป็นหวกกบ
โรงปุ๋ยชีวภาพฮะ
เขาเลี้ยงกบ
โอ้ ครับ พามาดูเผื่อเพื่อนๆสนใจ เป็นไกด์ไลน์ฮะ โอ้ มี
เจ้าของ
เจ้าบ้านอันนี้เจ้าบ้าน โอ้โห ครับ
กล้วยงามมากเลย
โซนนู้นมีไม้ป่าด้วยนะโซนนู้นครับเย็นร่มเย็นดูแล้ว นู่นฮะ การลดต้นทุนโดยปุ๋ยชีวภาพฮะ ถ้าอยากรู้รายละเอียดมากกว่านี้ก็คงต้อง มาเรียนรู้เพิ่มเติมเอานะครับ ผมพามาดูเป็นไกด์ไลน์ สบายๆกันในต้นทีวีวันนี้พามาเที่ยวชม นะฮะ ส่วนจะลงลึกในรายละเอียดต้องมาอบรมนะครับ นี่ก็จะเป็นโรงปุ๋ย ต้นหม่อนนี่เขาปลูกเยอะมากเลย มีต้นไม้ใหญ่ บริเวณนี้ นี่เป็นแผนผังของพื้นที่เขานะครับการจัดการพื้นที่ นะครับ การจัดการพื้นที่ แผนผัง ด้านหน้ามี ที่เรายังไม่ได้ติดต่อเขาเป็นทางการว่าเราจะเข้ามาเรียนรู้หรือว่าอะไรอย่างนี้เรามาเที่ยวชมเฉยๆครับ เที่ยวชมแล้วก็ เก็บภาพบรรยากาศมาฝากนะเนาะ นี่ฮะ มันมีต้นพยอมเขาปลูกต้นพยอม แก้วมังกรก็ค่อนข้างที่จะดก แก้วมังกร แก้วมังกรนี่ มีได้กินตลอดเลยเนี่ยหายากเลยล่ะคือเราแบบปลูกไว้ที่บ้านนี่ก็มี ให้กินตลอดแต่มะนาวเยอะมากที่นี่แก้วมังกรเขาก็ออกลูกอยู่ตลอด
ต้นมะกอดีนะ
มะกอ มะกอเขา ต้นไม่สวยแต่มีลูกดก นี่มะนาวลูกใหญ่มากขอบอก นะ วันนี้พามาเที่ยวชม ยังไงก็อย่าลืมกด ติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กับผมด้วยนะครับสบายสบายกันในต้นทีวีวันนี้ พามาเที่ยวชม ดูบรรยากาศ ตรงที่เราเข้ามานี่ก็เป็นภาควิชาการเกษตร ศูนย์การพัฒนา ปลวกแดง ตามพระราชดำริจังหวัด ระยอง ศูนย์วิจัยและพัฒนา โอ้ ครับอย่างนี้ก็วันนี้ พามาเที่ยวชมครับ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยครับสวัสดีครับ